ว่าสละดงรำเธอ สีกันบางกระมุมเฮอเตาบาดเอ้ยสละรำเธอขยันบะวีลลว
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กน้ำซิ่งครับ
จ้ะ จ้ะเย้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 โอ้มวยเต้ากูเฮ้ย
ตอนนี้ก็อยู่งานเสี่ยเต้ยครับปะเอ้ย งานแต่งครับผม
จ้าจ้า
ตอนนี้ก็ กำลังสนุกสนานเลยครับ
สีเออเตนาปกาดงวีรุยสีบางแต่มุยบางปรุยเจิดอากระ
บรรยากาศ
จัดกระเดากระหายจูนบัดเมียนขยาลบะ
ตอนนี้ก็มีพี่มิมครับ
อากุยมือปิงจังตะเด็กเปรตะเด็กนังเออทะวตรา
พี่มิม พี่เก่งเสี่ยอัน
เอ้ยแม่แก้วขวัญใจน้องไปอยู่ที่ไหนใจไม่ยินเสียงเรียกเยี่ยเจ้าวาจาสัญญาพร่ำเพรียกพี่ยินร้องเรียกให้แก้วกลับคืนคอน
อะ กินข้าว
เคยได้ยินสำเนียงแววหวานโอ้แม่แก้วนงครานใหญ่มณีพี่ก่อนสำเนียงแววหวานที่เคยเว้าวอนทุกวันยังร้อนอยู่ในความทรงจำก็ยันระเงียเวียบะเต่าตะบงบังนึกถึงเสโสงเมื่อยามเช้าค่ำลืมแล้วหน้ามนคนที่เคยอ้อนรำทุกคืนทุกคำบอกจำเมื่อเราสีสู
อันนี้เขาเล่นสดนะครับผ้ม
อาชูมือหน่อยเย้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 นี่สโรเลียงหน้าเต้แม่เออ
ไม่ได้เปิดเพลงนะเล่นสดเลย
แก้วเอ๋ยแม่แก้วขวัญใจน้องไปอยู่ที่ไหนใหญ่ไม่ยินเสียงเรียกเยื่อแก้ววาจาสัญญาพร่ำเพรียกพี่ยินร้องเรียกให้แก้วกลับคืนคอน เคยได้ยินสำเนียงแววหวานโอ้แม่แก้วนงครานใหญ่มานี่พี่ก่อน
ฮะ
สำเนียงแววหวานที่เคยเว้าวอนทุกวันยังร้อนอยู่ในความทรงจำขยันระเงียเวียบะเต่าตะบงบังนึกงาถึงเสกทงเมื่อยามเช้าค่ำลืมแล้วหน้ามนคนที่เคยอ้อนรำทุกคืนทุกคำบังจำเนื้อเราเสกสู
มึ บึงครับ โอ้พี่วุฒิ
้
เติมพลังแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเด้
คืออะไรกินขนมเส้นครับ
อ แม่ไม่ตึงล็อกเด้อเธอคลูนโมบ้านละออ นึกนึกนึกโอ้ละอาบางเอ้ยสัตว์สลับอันตราย โอ้สัตว์สลับอันตึง โอ้นายโอนสัตว์สลับอันบายโอ้สัตว์สลับโอ้สัตว์สลับอันตราย ถ้าสัตว์สลับมาเนี่ยไงอันตรายโอ้ละอาบางเอ
สนุกส้นานครับ
ยเกิดเกลื่อนเลือที่นี่ ยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชิญเชิญ
เครื่องเสียงเสียงดีเนาะ เสียงดีมากเลย ฟังไม่ได้ยินเลยหูอื้อแล้วตอนเนี้ย
บองสระนอประตู โอนในโอนยมโตเพลจรี บองหนึ่งเธอบอลบองหนึ่งเธอบอลอาหุย จรียนได้เตโอลาบางเอ่ยจะอ้อยเตียนสามสี่ ยะยะเนเน เนเนเนเจอ ฮ่าฮ่า
นี่เขาผูกไม้ผูกมือบ่ วันนี้เราก็มีผู้ละขับครับเรากินได้ครับ ผู้ละขับ
โอ้ก็ดูดูดูอะไรเด็ดดูดูดูอะไรเด็ด
ฮะ เอาไปเอาไป
บ้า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  อ๋อไม่ดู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 อะไรเด็ด
เออมันล็อกได้ไงมันจำได้ไงเนาะคิดว่าเนาะ มันจำได้ได้ไงเนาะ
มันก็ไม่มีอะไรหรอกเริ่มต้นได้แล้วก็ที่เหลือก็โบ๊ะ
<laughs>
เอาเออเออ
อ่า
โจ้ยเนี่ยโดนต้มส้ม
นี่
เฮ้ย ไม่รู้ไอ้เซมแม็กทำไมมันมันท่วมให้ดู มัน
ก็ลืมปิดก๊อกเลย
ไอ้ทางแบบว่าลิดลิดมาน้อง เออ
นี่ซีนตันมา
จม จมแต่ละที่มีแต่แบบขี้โอ้หายยองเหือ
กับปีมันเรามาไงแม่งโหก โยมอยกัน ตามจุดเลย
ไม่แต่สแม็กมันขับไปหาแต่ที่จมไปดู
บางจังหวะจมเลยมันไม่เหยียบเลยมันขับกัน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 
ไม่ มันมันมันขับมันมันได้พุ่งไปนะ
โอเคเงี้ย
ตอนเวตั้ง มันเวตั้งปุ๊บวิจันกรี
โอเคเธอแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เออเวเธออย่างอ่ะปั๊มปั๊มปั๊มสายปั๊มสายจะปุ๊บเลินบุญ
เออ
อันนี้เดิน งอ
เขามาเร็วมันต้องเอารอบก่อนกระบะอยู่รอบสั้นเขามาเร็ว
ปุ๊บเซ ความเร็วจันตลอด
เบอร์อาอาศัยพออยู่เนาะงืดงืด
อ่าน้องจะเปี้ยว
งืดแบบกระเตาเออ ก็ก็อย่างรถดีแม็กเนาะดีแม็กธรรมดาเนาะดีแม็กลื่นเนาะอ่ะธรรมดาปืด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 สับเกียร์พดเลยเลยเลยเบอร์นู้นหนูบะพูดละสั้นแต่ว่าคือบ้านทางเวงเนาะไปทางยาวหน่อย
เขาผูกไม้ผูกมือผูกคงผูกแขนใช่ไหม หรือว่าส่งเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเข้าหอ
โอ้โหถ้าถ้าผูกเป็นนิ้วนี่งานเลย ทำไมเขาต้องผูกข้อไม้ข้อมือ ผูกที่นิ้วมันผูกลำบาก
ใช่ไหม
ทำไมสนามบอลต้องมีมุม
<laughs> ขนาดบอลยังมีมุม เราจะได้
มันเป็นวงกลมมันจะเตะมุมไม่ได้
<laughs>
แล้วทำไมกรรมการถึงใส่ชุดดำ เอาไว้ไปงานงานศพมึง
<laughs>
หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม
อืม
แม้จะยิ้ม
ก็สนุกสนานครับวันนี้ครับ
ทันสมัย
แต่ทีมงานอาจารย์ชงอาจารย์ชูกลับไปทำงานนะครับ แต่พี่มิมไปรับผมมา
เลี่ยนใจ
อืมไม่ด้วยวะ
ไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หอมเขาใส่บาทใจบาดตา
<laughs> ขอพี่
หน้าหน้าหน้า
<laughs>
ในการเอื้อนเอ่ย
เออ พี่เก่งบอกว่าจะหาสาวๆกลับบ้านจากคน
เธอน่ารักเธอน่าฟัก ทำไมไม่นัดพี่มาตรงตรง
<laughs>
เธอน่าฟักชั่วคราวหรือค้างคะ
นี่ครับกับแก้มครับนี่ ไม่มีหรอกครับ
คนเก็บครับ คนเก็บครับเกะกะ ยังไม่อิ่มเลย
อันนี้ยำครับยำ
เปิดเครื่องเสียงเปิดแบบมันๆตึมตึมตึมไหลลงไม่รู้
<laughs> เขาทำพิธีกันอยู่ครับนะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ